ทางเมืองบัฟฟาโลในรัฐนิวยอร์กนั่นเองนะครับ พาไปที่นครเพตรานะครับที่ทางจอร์แดนถือว่าเป็นมรดกโลก เพราะว่ามีนครหินโบราณนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้เคยได้ยินข่าวกันมาแล้วนะฮะว่าจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันรอบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวต้องหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยนะครับ ทางการรีบอพยพนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยครับ ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องในเมืองเปตรา เมืองทะเลทรายโบราณในจอร์แดนตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะฮะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงฉับพลันในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยฮะเป็นภาพช่วงระยะเวลาเรื่องของการหนีออกมาจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากว่ากระแสน้ำเนี่ยได้เอ่อล้นท่วมช่องเขาจนกลายเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ขณะที่มามุดรีฟาอัดหนึ่งในท่องเที่ยวได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะที่เขาเนี่ยถูกอพยพออกจากเมืองมรดกโลกแห่งนี้ ด้วยรถยนต์คันหนึ่งนะฮะซึ่งต้องเร่งเดินทางด้วยความเร็วเลย ผ่านพื้นที่ช่องเขาที่กำลังถูกกระแสน้ำหลากเข้าท่วมนะฮะเขาต้องหนีกันเร็วอย่างนี้เพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกันมาก่อน โดยเรฟาอัดเปิดเผยกับรอยเตอร์ครับว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ใช้เส้นทางที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าเส้นทางที่กลุ่มของเรฟาอัดที่ใช้เป็นเส้นทางออกจากพื้นที่นั้นถูกมองว่าอันตรายเกินไป โดยในจอร์แดนเนี่ยนะฮะเกิดเคยเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงน้ำท่วมฉับพลัน โดยในปี สองพันสิบแปด มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบ คน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นักท่องเที่ยวฝรั่งเศส ยี่สิบสาม คนถูกกระแสน้ำพัดหายไประหว่างที่พวกเขาเนี่ยติดอยู่ในเมืองเปตราด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องรีบอพยพคนออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดนะฮะ